สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านครับมาพบพ้อกับผมบ่าว Stik อีสานบ้านเฮาหากินง่ายๆครับ มื้อนี้ก็มาพบกันในช่วงเช้าๆครับ มายามหมู่กุ้งครับพี่น้อง หลังจากที่บ่ได้มาโดนเติบครับ เพราะว่าช่วงนี้ ติดภารกิจครับปลูกมันปลูกกล้วยฝนตกมาแล้วครับ มาครับพี่น้อง ไปลุ้นไปชมกันครับว่า หมู่ สิมีผลงานมากน้อยส่ำใดครับมื้อนี้ เหยื่อก็สูตรเก่าครับ หัวอาหารไข่เป็ดแล้วก็ ห้ำขัวครับ ไปครับไปลุ้นมึง ไม้นี่แหละครับ อ่างเก็บน้ำครับ ไม้สวยแฮง เป็นตาตีเบ็ด <laughs> แต่ว่า เขียวซะเหลือเกินครับบ่ขอ ปลาช่อน ตีบ่ค่อยกัด ครั้งแรกครับพี่น้อง ที่คือบ่ มีครับ คืออยู่ครับ คืออยู่ครั้งแรกอยากมานะ ชมเมืองหลังที่สองครับ สูตรหญ้าปก คือบ่ เงียบกริบ ครับพี่น้อง หอย โอ้ กุ้งนิดนึงครับ เมืองหลังที่สามครับ ตื่นๆเลยหลังที่สาม คือบ่ โอ้ยหอย กุ้งก็ถืออยู่ครับ ครับพี่น้อง หอยก็ถือดีดี กุ้งก็โอเคครับหลังที่สาม ผ่าน ชมเมืองหลังที่สี่ครับ นี่ครับ ใส่สูตรตื่น จะคือบอ มีบอครับพี่น้องครับ หลังนี้มิดซีรี ปันบ่หอยไข่ โอ้ยลืมหูจีบ โอ้ย ลุบพี่น้องเอ้ย ลืมหูจีบครับหลังนี่ โอ้ย ชมเมืองหลังที่หาครับพี่น้อง จะคือบอ คือบ่เห็นกุ้งลอยเลย หอยก็ถือดีดี กุ้งก็ถืออยู่ครับ ครับ โอ้เข้าท่าครับพี่น้อง นะครับ สุดยอด ไปกันต่อเลยครับหลังที่หก หอยกับเขาดีดี ครับ ใส่สูตรเตือนครับมื้อนี้ เขาทาอยู่ดิ ชมเมืองหลังที่หกครับ โอ้ สวดสวดเลย บักหอย ถืกอยู่ครับกุ้งก็ดี มีตัวใหญ่ ฮะ บักหอยก็เข้าดีดี ตายละ ครับพี่น้อง หลังที่ 6 แจ๋วครับ ชมอีกครับ สองหลังสุดท้ายครับพี่น้องครับ ใส่ละ โอ้ย ปลาซิว สวดสวดเลยปลาซิว กุ้งก็มีอยู่ครับ กุ้งนิดนึงครับ ถือว่าโอเคอยู่ตอนนี้ ชมเบิ่งหลังสุดท้ายครับพี่น้อง เห็นแต่หญ้าเขียวๆ พุ้น หลังสุดท้ายท้ายที่สุด ท้ายสุดครับ คือบ่ มันสิคือบ่ ตัวบูเขาเงียบกริบเลย ถืกบูตัวหนึ่งครับ กับหอย กุ้งเงียบกริบเลย โอ้ย ครับ ถือว่าผ่านครับ ตัวบู ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาพี่น้องเพียงแค่นี้แหละครับ มื้อนี้ก็กะว่าสิได้ประมาณจัก เกือบโลอยู่ครับกุ้ง เอาเป็นว่ามื้อหน้าจึงมาลุ้นกันใหม่อีกครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอลาพี่น้องเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ